ของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ การที่เรามองอยู่ห่างๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าการที่มาอยู่ใกล้ๆนะครับผม แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพื่อนๆนะครับผม เพราะว่าผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปพบกับไฮไลท์สำคัญจริงๆของวัดสระลงเรือนะครับ ที่สายมูอย่างเราจะต้องมานะครับผม นั่นก็คือ สวัสดีครับเพื่อนๆสายมูทุกคนครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมมูเตลูนะครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่ที่วัดสระลงเรือนะครับผมวัดนี้เนี่ยจะมีเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายให้เราสักการะบูชากัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับเมื่อเรามาถึงวัดแล้วเนี่ยเราก็ควรจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับ ซึ่งที่วัดสระลงเรือแห่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตองค์ใหญ่ด้วยนะครับผมอยู่ด้านนี้เลย นี่นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวเราไปสักการะสมเด็จพระพุทธจารย์โตกันก่อนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูทางด้านบนกันด้วยดีกว่านะครับ องค์ท่านใหญ่มากจริงๆ แล้วก็ปั้นมาแบบว่ามีเส้นเลือดมีอะไรแบบเหมือนคนจริงๆเลยนะครับ ขึ้นมานี่ก็จะเป็นคาถาชินบัญชรนะครับ หรือเป็นคาถาสำคัญของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั่นเองนะครับผม นี่นะครับก็คือองค์รูปปั้นสมเด็จโตใหญ่มากๆ รายละเอียดนี่คือแบบว่าเก็บได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งเส้นเกศาเส้นผม นะครับ เส้นเลือด นี่แม้กระทั่ง เล็บเท้า ลายนิ้วมือ ลายนิ้วเท้า ละเอียดมากๆจริงๆครับ อันนี้นะครับ ถ้าเรามองจากด้านบนรูปปั้นสมเด็จพระพุทธจารย์โตลงไปเนี่ย เราก็จะมองเห็นเรือสุพรรณหงส์ลำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงด้านหน้าเรานี่เองนะครับ นี่นะครับทุกคนดูความยิ่งใหญ่ของเรือสุพรรณหงส์ที่นี่นะครับ ใหญ่มากจริงๆ แล้วก็สวยงามมากๆด้วย ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในเรือกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ระหว่างทางที่เราจะลงไปที่เรือสุพรรณหงส์ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชา นะครับ เป็นทั้งพระประจำวันนะ ด้านนี้ก็จะเป็น พระราหูนะครับ เราก็สามารถจะไหว้ขอพรจากพระราหูตรงจุดนี้ก่อนลงไปที่เรือสุพรรณหงส์ได้นะครับผม หนึ่งทางเข้าก็คือเราจะต้องลอด ตรงปากพระราหูไปเลย ค่อนข้างจะเตี้ยนิดนึงนะครับ มาก็ระวังศีรษะกันด้วย อึ๊บ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างบนบกนะครับกับเรือสุพรรณหงส์ซึ่งจะเป็นทางยาวไปเลยนะครับผมและระหว่างทางเนี่ยก็จะมี ภาพวาดที่เป็น สุภาษิตคำพังเพยนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าคือสุภาษิตอะไรให้เรามาดูรูปแล้วก็คิดเอาเองนะครับผมว่ารูปภาพรูปนั้นๆเนี่ยเป็นสุภาษิตเป็นคำพังเพยอะไรนั่นเองนะครับ นี่เต็มไปหมดตลอดทางยาวไปเลยนะครับผม นี่อย่างอันนี้คืออะไร วัวหายล้อมคอกอ่า อันนี้ วัวสันหลังวะ นี่นะครับเยอะแยะไปหมด ก็มาดูแล้วก็ใช้จินตนาการนะครับผมให้เด็กๆมา เรียนรู้สุภาษิตคำพังเพยที่นี่ก็ได้ พอมาถึงครึ่งทางเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็น จุดตรงท้องเรือสุพรรณหงส์นั่นเองนะครับผม ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชากันอยู่เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะเป็นที่ไว้ให้สักการะแม่ย่านางเรือ โดยปกติตามความเชื่อของคนไทยเนี่ยนะครับ ในเรือหรือยานพาหนะเนี่ยเขาก็มักจะมีแม่ย่านางซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองดูแลเรานะครับให้เดินทางอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับผม ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นไปด้านบนของเรือนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง ไปชมความ ยิ่งใหญ่ของเรือสุพรรณหงส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตรงไปด้านหน้านี้ก็คือหัวเรือสุพรรณหงส์ ทางด้านขวานู้นก็จะเป็น องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ยาวมาก แล้วก็จะมี ที่ไว้ให้เรา บูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วย ในกล้องอาจจะมืดหน่อย ดูใกล้ๆ นี่พระบรมสารีริกธาตุก็ จะอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับ ก็ทางด้านบนของเรือสุพรรณหงส์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะครับผมแต่ว่าใหญ่มากๆนะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับดูจากทางด้านล่างสวยกว่าของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับการที่เรามองอยู่ห่างๆเนี่ยมันก็จะดีกว่าการที่มาอยู่ใกล้ๆนะครับผมแน่พูดให้เป็นกุศโลบายให้เพื่อนๆไปคิดกันนะครับ อันนี้นะครับพอตรงทางออกเนี่ยออกมาปุ๊บก็จะเจอกับเทพทันใจอ่า นี่เลย ก็จะมี ของมาแก้บน สำหรับคนที่ ขอพรแล้วได้ไปนะครับผม แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับดูมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปพบกับไฮไลท์สำคัญจริงๆของวัดสระลงเรือนะครับที่สายมูอย่างเราจะต้องมานะครับผมนั่นก็คือหลวงพ่อใหญ่องค์ดำนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็คือหลวงพ่อใหญ่องค์ดำหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อดำนะครับผมเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดสระลงเรือมาช้านานนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับหลวงพ่อโสพลนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้หลวงพ่อโสพลนะครับมาเล่าประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ที่ วัดสระลงเรือแห่งนี้นะครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรโยม
หลวงพ่อครับหลวงพ่อดำเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมายังไงครับ
ประวัติเป็นมาคือตอนเริ่มสร้างนี้ไม่รู้แต่มันเป็น บริเวณนี้เป็นป่า เป็นป่าเข้า แล้วก็ตามประวัติมีสองที่มีสองอย่างว่ามีพระธุดงค์มาปากปรากฏ แล้วก็มาเจอเป็นเมื่อมันโบสถ์วิหาร เจอเจดีย์สององค์
ครับ
ก็เป็นท่านท่านวัดทีนี้เคยรุ่งเรืองมาก่อนเคยเคยมีเป็นหมู่บ้านใหญ่ที่จะมีวัดได้
อืม ครับ
อีกอย่างนึงคือโยมที่เราแวะใกล้ๆเนี่ยเข้ามาหาของป่า
ครับ
มาของป่าก็จะเอ้ยนี่มันวัดเก่านี่เข้ามาดูเข้ามาตัดป่าตัดไม้บางหาของป่ามาเจอหลวงพ่อ องค์นี้ยืนอยู่มันเป็นวิหารแต่หลังคาไม่มี
อืมก็คือเป็นเหมือนวัดล้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขามาเจอแต่หลวงพ่อเนี่ยก็คือยังอยู่ในวัดนี้มาตั้งแต่แรกตั้งแต่สมัยโบราณเลย
เป็นวัดร้างครับเป็นวัดร้างครับครับ ยังอยู่นะครับ ครับ ครับดูลักษณะของหลวงพ่อแล้ว เป็นสร้างเหมือนยุคสมัยอยุธยาตอนปลายนะก็พอดีก็มีพวกข้าศึกลุกลานก็มันนี้มันเป็นเป็น ทางผ่านของข้าศึก
ครับ
เออ
อ่าเมืองกาญนี่ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของพม่าที่เวลามาบุกมาอะไรเงี้ยเนาะ
มันการคือทางครับครับ ครับ ครับ พม่าก็ตัดตอนไปก็บางทีก็ เหลือแต่บ้านก็รกร้าง
แล้วอย่างความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำอย่างเงี้ยก็คือชาวบ้านที่เขามาขอเนี่ยเขามักจะมาขอเรื่องอะไรกันครับ
เรื่องไอ้หน้าที่การงาน ส่วนมากหน้าที่การงานเจ็บปวดเจ็บไข้
อ่า อืม
อ่า แล้วก็ลูกเล็กเด็กแดงก็งงแงอะไรนะก็มาบนหลวงพ่อฝากเป็นลูกหลวงพ่อ
อ๋อ ครับ
วิทยุเนี่ยคือเข้าแบบว่าทำเป็นแบบปริศนาธรรมคือวิทยุคือไม่ให้ชื่อเสียงตัวเองกระจรกระจายเสียงโด่งดัง
อ๋อให้ชื่อเสียงโด่งดังอืม
อ่าครับเข้าว่าทำได้
ก็
ไก่นี่ก็คือแบบ ไก่นี่ก็มาจากพระหลวงพ่อนี่เป็นองค์สีดำไงก็ชื่อก็ไปขายกับพันนเรศวร
ครับ องค์ดำพระนเรศวรอ๋อ
อ่าก็เลยสั้นๆเออเอาถวายไก่ดีกว่านเรศวรชอบไก่แบบเนี้ย
อ่า
ก็เลยก็เป็นทำกันมาตามๆกันมานี่ครับ
ครับ แล้วพอบนไก่แล้วก็ดันได้ด้วย
ได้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 ด้วยสิ
<laughs> ครับเพราะว่าเห็นทางด้านนอกนี่ก็คือ
ครับ
คนที่เอามาแก้บนก็เป็นไก่เต็มไปหมดเลยเนาะ
ครับ เมื่อก่อนนี้อยู่เนี่ยเต็มนะแล้วก็กะโยมเนี่ยถ้าย้ายไปเนี่ยต้องข้อก่อนนะ
ครับ อืม
ถ้ายิบออกไปเนี่ยแค้นบวมเลยอ่ะ
เนาะ
เออเนี่ยแต่เขาเลยว่าโอ้นี่หลวงพ่อนี่ก็ชอบไก่จริงๆแล้วถ้าจะย้ายใกล้เข้าไปเนี่ยต้องข้อหลวงพ่อก่อนบอกขยับขยายทีนะก็เต็มก้อนเต็มหมดเลยเนี่ย
ครับผม อืม อืม จะมาหยิบโดยพลการไม่ได้
ยิบพลังการไม่ได้เนี่ยก็เลยคนหลวงพ่อโยมก็เลยต้องสร้าง ไว้ให้ล็อบไปหมดเนี่ย
อืม
ไปไว้ที่อื่นก็ไม่ได้นะต้องให้อยู่ใกล้ๆเขานี่แหละ
อ่า แล้วเจดีย์เก่านี่ยังอยู่ไหมครับ
อยู่อยู่ช่องล่างอยู่ข้างล่าง
ยังอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหม
อยู่เนี่ยอยู่ล่างไปหาหลวงพ่อเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดู
ครับ
ยังไงก็ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณอ่าหลวงพ่อโสพลมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับเจริญพรสาธุเจริญพร
โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะขอพรจากพ่อใหญ่องค์ดำหรือว่าหลวงพ่อดำที่วัดสระลงเรือก่อนนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองสักหน่อยนะครับ อันนี้นะครับก็คือเจดีย์เก่าแก่ที่ หลวงพ่อโสพลท่านพูดถึงนะครับ ก็คือเป็นเจดีย์ที่อยู่คู่กับวัดสระลงเรือมาช้านานตั้งแต่ตอนที่มีคนมาพบ วัดนี้แล้วก็พบหลวงพ่อดำด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับกับวัดสระลงเรือนะครับผมที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยทั้งพ่อใหญ่องค์ดำทั้งพระพุทธจารย์โตนะครับที่มีให้เรากราบไหว้กันนะครับผมถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสเนี่ยก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวแวะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันได้นะครับก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับผมทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูๆที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย